โคตรทุเรศเลยกูบอกให้จับบอลนู่นกูชี้บอลให้บอลในเพชรบูรณ์เนี่ยเอาป่ะ บอลถั่วเลยกูชี้ให้เลยเนี่ยบอลถั่วเนี่ยเอาป่ะ
เขามาทำบุญกันน่ะพี่อ้วน อารมณ์อร่อยให้พวกหนูไม่ได้เหรอ
ทุเรศพี่ผมบอกให้โคตรทุเรศเลย
เอาจริงๆผมไม่พูดตั้งแต่แรกคือเนี่ยมันไม่ไหวแล้วพี่ ไม่มีประโยชน์
พี่ไปดึงเขาเนี่ยพี่ไปดึงเขาขาหักเนี่ยมันใช่เรื่องเหรอ
เออ
เขาหนีพี่เหรอ
มันไม่มีประโยชน์พี่
มันไม่มีประโยชน์พี่
เอาไปทำบุญโรงเรียนไหนอยากรู้บอกผมนี่
นี่คือเรื่องเยอะอยู่คนเดียวค่ะ
พี่อะเรื่องเยอะอยู่คนเดียวพี่ดึงเขาขาหักพี่กลัวเขาเรื่องพี่ไง
ใช่
พี่ให้ลองมาคุยเลยผมรับผิดชอบเอง
ผมบอกพี่ให้ โคตรทุเรศเลยผมบอกให้
จะทำอะไรก็ไม่ทำสักทีเขาก็รอ
แล้วขาเขาหักสองท่อนพวกพี่ต้องรับผิดชอบ ใครที่ถ่ายไว้เอาคลิปมาคันนี้
จะทำอะไรก็ไม่ทำจับเขาแล้วเขาก็มีปัญญาจ่าย
มันทุเรศพี่ผมบอกให้
เนี่ยจะปรับคันละ 2,000 3,000ก็ปรับไปเขาจะได้ไปกัน
ก็ไม่ให้เขาไป
รถเขาแต่งมาอะไรเป็นแสนๆเลยพี่อะไรเขาอะ
ไม่ใช่กลัวว่าทำขาเขาหักแล้วไม่ใช่กลัว ผมไม่เรียกพี่แล้ว
คุณรู้จักกับคุณเมลายอ่ะ
พี่ก็ฟ้องทนายพี่ก็ฟ้องทนายพี่อะหัดมีความคิดบ้าง
พวกพี่ใช้แค่กฎหมาย
อยู่คนเดียวเลยค่ะหนูขอร้องอะไรก็แล้วแต่
ไม่เป็นไร
ขอมาทำบุญนะพี่
ตามสบายสภ.
ไลฟ์สดแล้วค่ะไลฟ์สดได้เลยค่ะไลฟ์สดนะคะสพหนองไผ่ไลฟ์สดได้เลย
หนองไผ่ตามสบายครับ
พอเราฟัง